คุณป้าแนนนี่มาแล้วจ้า ช่องแนนนี่พีชแนลเด้อ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากติดตามแน่เด้อจ้า วันนี้พามาอวดโฉมฤาษีผสมนี่ คุณป้าปลูกไว้กิ่งเดียว โอ้ยแตกเอาแตกเอาแตกง่ายเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายจริงๆอันนี้นะคะ แบบว่าโรคก็ไม่มีนะคะ มีหลายพันธุ์นะคะ คุณป้าปลูกไว้นี่ได้มาจากทางภาคใต้นะคะ เห็นไหมคะนี่สีสันสดใสนะคะ เอาที่มักเอาที่ชอบเลยชอบแบบใดก็ปลูกแบบนั้นนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆปลูก ปลูกแบบจังใดซ้ำจังใดช่ำแบบง่ายๆไปเลย นี่จ้านี่ นี่คุณป้าชำไว้แล้วนี่ค่ะ ทำไว้แล้วเกิดทุกต้นนะคะ เกิดทุกต้น ใครชอบเล่นฤาษีผสมนะนี่ ปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายมาก นี่คุณป้าก็จะเลือกนะคะ เนี่ยเลือกเวลาเราตัดเราจะตัดใต้ข้อเขานะคะ ใต้ข้อเขามานี่ ใต้ข้อมานะคะนี่ แล้วเราก็อ่าดึงจะดึงใบใบออกนะคะ เพราะเราจะต้องปักชำลงไปในดินนะคะ รากเขาก็จะออกตามลำต้นนี่แหละค่ะ ตามลำต้นเขาจะถ้าเราเอาไปแช่น้ำรากก็ออกเหมือนกันนะคะนี่ ดินที่ใช้ก็คือดินนางฟ้าเด้อ ปลูกลงโหลด ปลูกลงโหลด ไม่มีอะไรจะปลูกง่ายเท่านี้แล้วนะคะ หลังจากเราปลูกแล้วเราก็จะเอาไปไว้ในที่ร่ม ประมาณหนึ่งสัปดาห์เขาก็มีรากแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูนะจ๊ะ นี่ตอนนี้ก็คุณป้าก็จะปลูกรวมๆไว้ ขายได้นะคะ ต้นละห้าบาทสิบบาทเนี่ยขายได้ขยายพันธุ์ได้ง่าย ขยายพันธุ์ได้เยอะนะคะ ส่วนมากเขาก็มาซื้อที่บ้านคุณป้านี่แหละค่ะ อันนี้นะคะเนี่ยเลือกเอาเลยว่าจะชอบแบบไหนสีไหนลายไหนนะจ๊ะ แล้วก็ปลูกแบบนี้ลงไปนะคะ ให้เรียบร้อย อันนี้คือต้นต้นคราวที่แล้วที่ที่ขายออกไปแล้วชุดที่แล้วเนี่ยเขามีรากแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีหลายสีหลายหลายสายพันธุ์นะคะ สวยงามฤาษีผสมนะคะ เนี่ยสวยงามเวลาเราปลูกไว้ที่เดียวกันเยอะๆเนี่ยโอ้ยงามกระดอกกระเดียเด้อนี่เด้อแถมขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ คุณป้าก็กระถางไม่มีก็หาเอาน้ำมันนี่ละกล้องขนมหลาน <laughs> โอ้ข่อยก็ได้กล้องขนมหลานก็มาเฮ็ดมาปลูกเบิดนั่นละข่อยน่ะนี่ อันนี้อันนี้นะคะ เราก็จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอาไปไว้ในที่ร่มรำไรใต้ต้นไม้นะคะ สักหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเด้อ เบิงเด้อเบิงเด้อคุณป้าสิถอนให้เบิง ถอนสายบัว โอ้ยบ่แม่น <laughs> ถอนรากถอนโคนเพิ่นว่า นี่ เห็นบ่ค่ะ ค่อยๆดึงขึ้นมานะจ๊ะ ว้าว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 รากตึมเลยนะคะ พร้อมที่จะแยกกระถางไปขายได้เลยอู้ยสีสวยมากเลยค่ะ เนี่ยรอดทุกต้นนะจ๊ะ เนี่ยวิธีการทำง่ายๆนะคะ เอาไปเฮ็ดไปทำเด้อ ผู้ใดก็ได้เด้อค่ะเด้อ เนี่ยรากเต็มยังไงก็รอดนะจ๊ะ การปักชำฤาษีผสมนะคะ ให้สวยๆงามๆโตไวได้ขายไวขึ้นนี่สวนคุณป้าก็ขายทุกอย่างเลยเท่าที่จะขายได้มาอุดหนุนข่อยเด้อเพจแนนนี่นานาสาราจ้า ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ